ธกส โอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท หนึ่งล้านรายแรก สี่วิธีเช็คผล กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร พบกันวันนี้กระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตร มีวิธีเช็คผลการโอนเงินง่ายๆ มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวชาวเกษตรด้วยนะครับ มารับฟังข่าวกันเลยครับ ธกส เริ่มโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท ให้กับเกษตรกร หนึ่งล้านรายแรก พร้อมเปิดวิธีเช็คผลการโอนเงิน วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบจุดสามหก น.จากกรณีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดให้เกษตรกรเช็คผลข้อมูล ตรวจสอบสิทธิ์ รายชื่อข้อมูลทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นระยะระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ซึ่งในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรกที่ธกส เริ่มโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้กับเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านรายแรก และจะทยอยโอนเงินล็อตแรกให้แก่เกษตรกรอีก สองจุดสาม ล้านราย วงเงินรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม จากนั้นกดปุ่มสีเหลือง และทำตามขั้นตอนที่แจ้ง โดยการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และรหัสความปลอดภัย ระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วหรือไม่ สำหรับวิธีเช็คผลการโอนเงิน เยียวยาเกษตรกรมีดังนี้ หนึ่ง ตู้ปรับสมุด หน้าธกสทั่วประเทศ สอง จากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคาร สาม ตรวจสอบผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม สี่ แอปพลิเคชัน ฟาร์มบุ๊ก อย่างไรก็ตามเกษตรกร ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยา จากสาเหตุต่างๆ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้วางแผนเตรียมจัดตั้งศูนย์ รับเรื่องร้องอุทธรณ์เพื่อช่องทางให้คำปรึกษา และให้การช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร โดยรายละเอียดแนวทางการรับอุทธรณ์ และทั้งมาตรการรองรับต่างๆ จะประกาศให้เกษตรกรรับทราบอีกครั้งหนึ่ง ครับนี่ก็เป็นวิธีเช็ค ผลการโอนเงิน ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตรนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันครับ ถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวชาวเกษตรทำผิดพลาดประการใด ก็กราบขอโทษขออภัย ขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ